แต่ช่องแปดนี่ไม่ไป ไหนมาไง มาทำไมอ่ะมาเที่ยว
มาหาค่ะสาม
ฮะ
มาหาท่านสามคน
นักข่าวช่องแปดมาสามคน
เอามาเลย
เอามาเลยมามาใครมีอะไรมาเลย
เอาจริงเหรอเอาจริงเอาจริงเหรอ
อ่ะ มาที่ไปออสไปบอกมันเลยไป หนูมีอะไรลูก
สวัสดีครับ
หวัดดีลูก
ช่องแปดนะครับ
ช่องแปดอ่ะ
ให้ผมมาคุยกับอานิดนึงครับ
ใครให้มาคุย
เจ้านายผมครับ
ใครอ่ะเจ้านายหนูอ่ะ
<laughs> ทางทีมบกครับอยากจริงๆอยากจะมาขอโทษท่านเป็นตัวแทนมาขอโทษท่านอาเรวัตด้วย
ฮะ อ้าวได้ไม่เป็นไร
ครับ
คุณอะไรบอผอชื่ออะไรอ่ะ
ที่พูดครับ
พี่พุทธไง
ครับ
เออคือถ้าเอาข่าวไปออกอย่างนั้นเนี่ยคนไม่รู้เนี่ย
ครับ
เขาจะด่าจะมองว่าไอ้นี่เป็นตำรวจเกษียณไปแล้วแอคก็เนี่ยหนูก็ดูเนี่ยบ้านผมก็อยู่นี่ผมก็นอนที่นี่ทะเบียนบ้านแล้วมันไม่ได้มีแขกมานั่งกินตรงโซนนี้นะโน่นอานั่งตรงโน้นตรงนั้นน่ะนะแล้วก็กินข้าวนะก็กินข้าว และอาไม่ได้เป็นคนแอคหรอก ชีวิตนี้ยังไม่เคยที่จะไป
ก็อาจจะผิดพลาดไปครับอาเพราะว่า
ชักปืน อ่า
เออจริงๆก็ ทางทีมก็พยายามโทรแหละแต่ว่าด้วยความเบอร์แปลกเพราะปกติอาจะมีเบอร์รายการ
ไม่เบอร์เนี่ยถ้าบอกปุ๊บเนี่ยต้องส่งจะโทรมาผมไม่ได้รับเบอร์ใครต้อง เอส เอ็ม เอส มาก่อนว่านักข่าวช่องแปดครับอ่าอย่างเงี้ยอาก็จะรับเพราะว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งโทรมาประจำเลยไงเราก็ระแวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ
จากไหน
ก็บอกพุทธไม่เป็นไรหรอกอโหสิ
วันนี้จะขออนุญาตมา สัมภาษณ์ท่านอาด้วยนิดนึงครับ
ได้ได้ได้
ในไลฟ์
กูยังไม่เอากูพูดไปแล้วว่ากูไม่คบเป่าผีกับช่องแปดได้มาเนี่ยแต่อโหสิให้เข้าใจไหม
ขอบคุณครับครับ
เหมือนกับไอ้ อ่าทาง ทาง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เหมือนกันนัดก็แต่ว่าอาเป็นคนรักษาคำพูดไงว่าไม่ไปก็คือไม่ไป
อ๋อ เมื่อเช้าอาจารย์พยายามโทรหาอาจารย์อยู่อาจารย์พยายามโทรหา
อาจารย์โทรมาก็ไม่รับสายเลยไม่ไม่รับสายเลยอาพูดไปว่าไม่ไปก็คือไม่ไปอาจะเป็นคนอย่างนี้
ท่านอาเหมือนกัน ไม่ได้รับ ไม่ไม่แต่แกไม่ได้โทรมาว่าจะให้ไปแต่หมายถึงว่าจะจะโทรมาพูดคุยด้วยเฉยๆครับ
เข้าใจ คือ ไปออกข่าวงั้นเนี่ยคน คนเขาจะมองว่าเอ๊ะเป็นนายตำรวจแล้ววางตัวไม่เหมาะสม อาพกปืนซ่อนอยู่ด้านเนี่ยปกติอาก็จะใส่เสื้อสูทคลุมทับ วันนั้นก็รีบให้ ไอ้เล็กเอาข้าวมาให้กินพอข้าวกินนะก็จะถอดเสื้อเพื่อกินกลัวมันเปื้อนแล้ววันนั้นก็ดวงซวยอยู่ด้วย ดันไปโดนตะปูดึงชายเสื้อสูทเนี่ยขาดนะครับเสื้อชายเสื้อสูทขาดก็กิน เวลาจะออกนอกบ้านก็คุมทับอยู่แล้วและอาก็มีใบพกของหน่วยงานความมั่นคงนะครับไม่เคยพกโชว์ และไม่เคยถามชาวบ้านก็ได้รับราชการมาในจังหวัดกาญเนี่ยสามสิบหกปีแล้วเนี่ยไม่มีที่จะไปข่มไปขู่ใคร เตือนทีเดียวตายก็ตายเลย นะแล้วก็ไม่มีรังแกชาวบ้านนะก็จะอย่างเงี้ยหนูช่องแปดมาสามคนเลยแล้วขอบคุณนะเออขอบคุณด้วยก็บอกไอ้พุทธไม่เป็นไร
ยังไงถ้าอาไม่แล้วขออนุญาต
ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไรหรอกได้เดี๋ยวก็ สัมภาษณ์ได้คุยได้นะเออ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนะอโหสิให้ลูกนะเออ
ครับผมรอข้างนอกนะ
ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาก็จะจบไลฟ์แหละนะอ่ะโอเค
โอเคได้ครับผมไปเล่น
ครับ
คราวนี้มาห้องใหญ่
คือผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับนิสัยก็อย่างไงคือ เวลาถ้า ถ้าว่าผมก็ว่าตรงๆนะครับ ผมเองไม่ได้ บางคนเนี่ยเขาจะแคร์สื่อมวลชนมาก เพราะว่าสื่อมวลชนเชียร์ให้เขาเป็นเทวดาเลย นะครับ แต่ว่าในสังคมตำรวจเราเนี่ย เราจะรู้ว่าใครของจริงของปลอม นะครับภาพที่สื่อมวลชนเขียนมาบางคนจะเป็นมือปราบเป็นอาจารย์เป็นเกจิอะไรอย่างไงแต่ในสังคมตำรวจเขายี้กัน เขายี้กันนะครับและพวกเราจะรู้กันว่า ใครของจริงใครของปลอมนะครับ เขารับกันได้สังคมตำรวจเขารับกันได้นะครับ มานะผมเขาก็ด่าผมเรื่อย นะครับด่าเรื่อยแต่ผมไม่ได้ไปใส่ใจ ด่าว่าโหดเลวดีบ้าง โหดเลวดีบ้างมา ก็ผมก็ ว่า เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเขียนนะฮะมา แต่เดี๋ยวนี้ผม ผมไลฟ์เป็นแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยผม มีคนติดตามผมผมเปิด TikTok มาปีกว่านะครับเกือบสองปียังมีคนติดตามผมไม่ถึงพันคนเลย <laughs> มีอยู่ร้อยคนสองร้อยคนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นผมไงผมก็ดันเอารูปตัวการ์ตูนเนี่ยตัวการ์ตูนแดงๆถือปืนสั้นอันปืนยาวอันเงี้ย ก็มี เอฟ ซี ผมเนี่ยช่วยกันบอกว่าช่วยกันติดตามอาเรวัตให้ครบพันคนหน่อยจะได้ไลค์ให้ นะครับ ที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าไลค์เลยคืออะไรล่ะครับ นะไม่ได้ดูไลฟ์เขาก็มาตามว่านี่ครบพันคนแล้วทำไมยังไม่ไลฟ์ก็เลยต้องมาไลฟ์นะครับต้องมาไลฟ์อย่างเงี้ยนะฮะมา ขอบคุณ นี่
ว่างๆคุณอาอัดคลิปแล้วก็ลงก็ได้นะคะไม่ไลฟ์
อัดยังไม่เป็นอีหนู อัดทำยังไม่เป็นที่ว่าจะลงนะ ยังทำไม่เป็นจริงๆคือ